ปิยะนุช แป้นน้อย แชมป์ซีเกมส์สมัยที่ 7 แต่หนแรกในฐานะกัปตัน หนึ่งในกำลังสำคัญที่พาทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยป้องกันแชมป์สมัยที่ 14 ติดต่อกันและคว้าแชมป์ซีเกมส์สมัยที่ 16 มาครองได้คงต้องยกให้ปลาวาฬปิยะนุช แป้นน้อยลิเบโรจอมเก๋าของทีม ปิยะนุชนั้นเข้ามาติดทีมซีเกมตั้งแต่ปี 2011 ที่ประเทศอินโดนีเซีย และก็เป็นส่วนร่วมการพาทีมคว้าแชมป์มาตลอด ซึ่งครั้งนี้ก็นับเป็นครั้งที่ 7 ของเจ้าตัวแล้วที่สามารถคว้าเหรียญทองมาครองได้ เพียงแต่ในซีเกมครั้งนี้เจ้าตัวต้องรับบทหนักในการเป็นกัปตันทีมครั้งแรก เนื่องจากกัปตันตัวจริงอย่างผู้พรพันธ์เกิดปราดมีอาการบาดเจ็บไม่ได้ร่วมทีมมาด้วย แต่สาวปลาวาฬก็สามารถรวมใจเพื่อนร่วมทีมทุกคนฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ ทั้งระยะเวลาการเตรียมทีมที่น้อยไหนจะต้องแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างแข่งขันจนสามารถคว้าแชมป์มาครองได้ในที่สุด หนูดีใจและภูมิใจมาก เพราะเรามาด้วยสภาพทีมที่ไม่เต็มร้อยแถมแข่งไปก็มีคนบาดเจ็บอีกแต่เราก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนและสามารถทำให้สำเร็จได้ในที่สุดขอบคุณกองเชียร์ที่ช่วยลุ้นไปด้วยกันเสียงเชียร์ทุกเสียงเชียร์มีความหมายกับทีมมากๆ จนช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จแบบนี้ แน่นอนว่าหลังจากนี้โปรแกรมของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยรออยู่แบบหนักอึ้งทั้งเนชั่นลีกรวมถึงเอเชียนเกมด้วย แต่เชื่อว่าปิยะนุชก็พร้อมจะนำน้องๆฝ่าโปรแกรมหนักๆเหล่านี้แล้วทำผลงานให้ชาวไทยภูมิใจได้อย่างแน่นอน